สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ไอมานำเสนอสินค้าตัวใหม่ของ เค พี พี Shop นะคะ นี่ก็คือปลาร้าน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ ขวดละ สามสิบห้า บาทจ้ะสามขวดร้อยไม่รวมค่าส่งนะคะ เพราะว่าคือว่าพี่น้องจะน้ำปลาแดกมันค่อนข้างที่จะหนักเนาะ ถ้าสมมติว่าเราส่งฟรีอย่างเงี้ยมันบ่คุ้มไอก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ถ้าสั่งเยอะเราก็อาจจะลดค่าส่งให้พี่น้องนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราค่ะ รอบนี้เราสั่งมา หกร้อย ขวดนะจ๊ะ หกร้อย ขวดนี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เรายังไม่ได้เปิดมานะคะ ไอเพิ่งผลิตเป็นครั้งแรกเนาะ อร่อยไม่อร่อยก็บอกไอได้นะคะ เพราะว่าไอยังสามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้เนาะ ถ้าสมมติว่ามันโอเคเป๊ะแล้วไอก็จะจดทะเบียนอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วไอก็จะเอาสูตรนี้เป็น signature ของ เค พี พี Shop แต่ตอนนี้ไอสั่งมา หกร้อยห่อ ไม่ใช่สิ หกร้อย ขวดเผื่อที่จะให้พี่น้องนะมาชิมแล้วมาติมาชมกันว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะ แล้วก็ขนมจีนน้ำนัวก็เหลือแค่กะปินะคะ อบแห้งแล้วก็น้ำปลาร้ายังมาไม่ถึงไอกำลังสั่งก็คิดว่าประมาณกลางเดือนนี้ก็จะมาถึงเนาะ ส่วนคนที่สนใจความสวยความงาม อันนี้ก็เป็น พีออร่าไนท์เป็นครีมกลางคืนนะจ๊ะ มันจะมีสองกระปุกนะ ในกล่องเดียวจะมีสองกระปุก จะมีแตงกวาแล้วก็ขมิ้นชันนะคะ จะทำให้ผิวหน้าผ่องใส ลดรอยฝ้ารอยกระ รอยด่างดำนะ ตอนนี้ก็ใส่ขึ้นมาแล้วไม่ใช่ว่าใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ อันนี้เป็นครีมกลางคืนจากกลางวันไอก็ใช้ของยูสลิน แล้วก็มันก็อาจจะช่วยได้บ้าง แล้วไอก็กินคอลลาเจนของซากานะเนาะที่สิบสี่เม็ดอะเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไอก็กิน ไอก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นในระดับหนึ่ง อันนี้เป็นเซรั่มของ เค บี พี Shop เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอจะบอกว่าสิ่งที่ขายดีที่สุดคือ ดีท็อกค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ ห้าร้อยห่อ ห้าร้อยห่อ เหลือแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบอง คือบอกนะจ๊ะว่า signature ของบริษัท เค พี พี Channel เค พี พี Shop จะเป็นสีส้มแล้วก็สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้า น้ำกะปิ ก็เหลือประมาณแค่ร้อยกระปุกนะคะ ขายดีมากๆเลย ขายดีที่สุดเลย ไอไม่คิดว่าพี่น้องสิสนับสนุนไอปานี้นะคะ กิน อันนี้เป็นมะละกอเราซื้อมานะคะ แต่มะละกอนี้เราก็มีนะ แต่มันไม่ค่อยกรอบนะโบเนาะ ก็ต้องเอามะละกอที่เราซื้อมาเป็นของอัมพวาหน่วยละสามบาทละบัดนี้ แม่นปะนี่ค่ะ ตามแบบว่าให้อร่อยๆนะคะ จะใส่น้ำปลาร้าของ เค พี พี แซ่บบัดตาย เนื้อโคขุนมีคนบอกว่าอยากให้ซีนขายได้ค่ะ แต่ว่าไอขอเป็น pre-order นะคะ ไอไม่สามารถที่จะทำเยอะๆได้อาหารน่ะเราไม่สามารถที่จะซีนไว้หลายๆแล้วขายบ่ออกมาสิเข้าตัวเจ้าของไอก็จะ pre-order อาจจะอาทิตย์ละสองครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง เดือนละสองครั้งประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋าพี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าถามว่าไออยากทำเอ่อสินค้าดีๆ สินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครไหมใช่ค่ะอยากทำแต่ด้วยความที่มันเป็นอาหารมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้นานได้ค่ะ แล้วก็สับนะคะ ไอก็สั่งจำนวนจำกัดคือไอบอกเลยเด้อเพราะว่าหนึ่งคือเรามาลองการตลาดดูว่าสินค้าของ เค พี พี แต่โดยส่วนมากที่ไอสั่งมาเนี่ยคือไอกินก่อนนะไอกินแล้วไอมากแล้วคิดว่าด้วยความที่ปากไอนี่มักอย่างแซ่บๆพี่น้องก็ต้องมาความแซ่บกับไอไอก็เลยคิดว่าเอออยากทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะตอนนั้นนะแต่ พี่น้องก็ต้องมาตีก่อนคือน้ำปลาแดกนี่ อาจจะถึกใจอาย น้องโบมันนี่ก็ว่าแซ่บอยู่แต่มันอาจจะยังไม่ถูกใจใครหลายๆคนเราก็ต้องรับคำติชมไม่ใช่ไปว่าโอ๊ยปลาแดกเจ้าบ่แซ่บเด้อขนมจีนเจ้าก็บ่แซ่บค่อยสิบ่ซื้อกูเครียดมึงเด้ ติเป็นแท้เจ้านี่ค่อยค่อยบ่แพงเจ้าแล้ว แบบนี้บ่ได้ได้เราสามารถรับคำ ติชมของทุกๆคนนะคะอันนี้มะนาวของ เอฟ ซี พี่หวึง พี่หวึงนี่เป็น
เอามาให้ตลอดเลย
เอามาให้ตลอดเลยทั้งช่องแอนนาวาแล้วก็ช่อง เค พี พี เนาะนำมาให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นมะแซวไหนมะแซว มะแซว แล้วก็อะไรอีกอะสับปะรดเนาะเดี๋ยวนี้สงสัยหมดแล้วเนาะ นี่ไงมะละกอเรารอบหน้าเราตำตัวนี้ดีกว่าให้เพื่อนลงเบิ่งดู
ไม่เห็นมา
ใส่ ผงนัวลงไป ไม่ใช่ค่ะกระเทียม ใส่ลงไป
ได้ปานร้านส้มตำคุณได้เหล่าใด
ลีลามันบอกเบิ่งค่ะพี่น้องลีลา ใส่ผ้าถอกผ้าถุงไอเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าถุงนะจ๊ะเพราะว่าเป็นกุลสตรีไทย ที่รักสนุกชอบไปผุดตามผับตามบาร์
เออแล้วก็ว่าไปเนี่ย
มะนาวมะนาวนี่โอ๊ย ถ้าว่า เอฟ ซี เอามาให้นี่ส้มบันไดก็หวานนะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ปรุงสุก เค พี พี สามสิบห้าบาท ใส่ลงไป จวดค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะ เดี๋ยวมันเค็ม ชูการ์ ความอร่อยมันอยู่ที่ ใส่ชูการ์ช้อนโค้งนี่แหละค่ะ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับปลาแดกเลย โคลน ยวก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 
มาแล้วคือได้
ยายหมูก็ยายหมูเถอะ แมนบโบ นี่นะคะ ชิมต่ออีกรอบ อร่อย แซ่บอยู่บะกินก่อนนะค่อยไป ไป เพิ่มอยู่บะ
เพิ่มเลย
เทได้
พอเลย
ที่ไปก่อน
เค็มอ่ะ
ปลาร้าไหมพอเนาะ
พอแล้วเค็มแล้ว
มาไป บ่มีพักเด้อต่อมันนี่เราก็กินเท่าที่เรามีเนาะโบเนาะ น่าอร่อยเนาะโบเนาะ อืม อร่อยจริงไม่จบตาไปชิมปลาร้า เค พี พี เกตยับแน่ เราอยากขายของ ยายกำลังทำอะไรอยู่คะ
แม่กำลังแกะหมักมี่
ชิมปลาร้า เค พี พี บอกตามความเป็นจริง เราจะได้แบบว่าเปลี่ยนสูตรหน่อยอะเนาะ ยายมาเกตเพิ่นว่าเพิ่นแซ่บแล้วเมื่อวานว่าซีมันตัวนายตำ
ไข่มดแดงกินได้กินได้
มันไปอุ้ม
ปลูก ได้เขาปอก
อยู่ฝั่งฮันโอเมียม มา เส้นหน้าว่าสิกิน
ต้นไม้อยู่ค่ะ
อืม อร่อย กลับมา
มาไหมนะบูดิ้ง
จับก่อน
มากินเสพน้ำกันเด้อค่ะเด้อกินน้ำลูกน้ำหลาน
อร่อยจริงไม่จกตา
แซ่บจ้ะแซ่บ
แซ่บเลยเนาะ
ไปได้ เป็นส่งของแบบ ไม่จักเลย
ฮะรถเลยไหม
พามังมีไปน้ำกันเผ็ด นี่ค่ะ มาดูสีสันกับน้องโบ กินกับสตออร่อยอร่อยขวดละเท่าไหร่คะ
ขวดละสามสิบห้าบาท สามขวดร้อยบาทจ้า
ค่าส่ง
ค่าส่งสามเริ่มต้นสามสิบบาทนะคะ หอมเหรอ
ออกมาจำเลย
แม่เพิ่นอยากเทสแบบเฉพาะปลาร้าโดยตรง เพิ่นมักสดน้ำค่ะ
ต้องกินให้เข้า เป็นอะไร
อืมแซ่บหอม
หอม
อร่อยมากเลยค่ะ ปีโลโก้มาทางนี้
บดแดง
ไอหมูกับไอหมูเถอะ เจอไอแมว
เจออายแล้วหนาวไป
อืมตากล้องเพิ่นยากแล้วจ้ะ ขออนุญาตลาได้ปะเนี่ย อย่าลืมนะคะ เป็นลูกค้าตัวใหม่ของ เค พี พี Shop
น้ำปลาร้าปรุงสุกค่ะ ไข่บะแซบไอแซบ แซบจริงค่ะ ฝากด้วยนะคะ เผ็ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ